สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel นะคะ วันนี้นะคะพวกป้าก็จัดทริปนะคะ ปั่นจักรยานค่ะทุกคน ออกมานอกเมืองสูดอากาศ อากาศประมาณ สิบแปด องศาเองค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีแดดนะคะ เมฆเยอะมากเลย มาให้ชมบรรยากาศบ้านนอก เสียดายนะคะ ไม่มีแดด ถ้ามีแดดแล้วก็ดีเลย ตอนนี้เราก็รอรถไฟนะคะ มีทานน้ำด้วยนะคะ คลองทุกคน คลองเล็กๆ แล้วก็อยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นทุ่งราบนะคะ ดูคลองน้ำน้อยๆของเขา ตรงนี้เท่าที่เห็นวันนี้เนี่ยเห็นคนขี่ม้าเยอะมากเลยค่ะ เพราะอากาศประมาณนี้อากาศกำลังอุ่นขึ้นแล้ว ฤดูใบไม้ผลิปีนี้ ทุ่งนาเต็มเลย เขียวขจีเลยนะคะ วิวมุมนี้สวยมากเลยทุกคน ฟาร์มวัว วัวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สวยงามมากเลย มีความสุขกันเลยอ่ะ เราเจอเราเห็นเราก็มีความสุขไปด้วยเลยนะคะ นู่นเส้นทางที่เราปั่นจักรยานมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันค่ะทุกคน ดูซิวันนี้เนี่ยจะมีแดดให้เราดูหรือเปล่านะคะ แดดเริ่มมานิดนึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดพักนะคะ เพราะว่าเรามาหยุดนะคะ ดื่มน้ำนะคะ แล้วก็ซื้อแซนด์วิชกินค่ะ เที่ยงตรงพอดีเลยนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ จุดตรงนี้เนี่ยชื่อ Underfingen นะคะ มาแวะซื้อของกิน อยู่ตรงสถานีรถไฟนะคะ รถไฟเข้าจอดที่สถานีแล้วค่ะทุกคน สถานี Underfingen นะคะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ รถไฟสวิตอ๋อ อยู่ข้างหลังนี้ก็เป็นโบสถ์นะคะ ก็จะเสียงดังหน่อย เพราะตอนเที่ยงพอดีเลย มีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะทุกคน ที่สถานีรถไฟตรงนี้ นี่แล้วก็วิวสวยงาม ธรรมชาติมากเลยค่ะ ดูมุมนี้เขาจัดดอกไม้ได้สวยมากเลยค่ะทุกคน ดอกหน้าแมวนะคะอันเนี้ย ดอกหน้าแมว เป็นดอกไม้ที่กินได้นะคะ มีหลายสีเลย นู่นนะคะ เต็มไปหมดเลยอ่ะ สวยงามมากเลย ฝั่งนี้ก็มีอีกค่ะทุกคน นี่มีทั้งดอกทิวลิป ดอกหน้าแมว ดอกหน้าแมวสวยมากเลย อุ้ยจัดได้สวยมากเลย ดอกหน้าแมวชอบชอบ เอาไปกินกับสลัดนะคะ ดอกไม้ที่กินได้ <laughs> แต่ว่าอันนี้เรามาชมเฉยๆ มีหลายสีด้วยอ่ะ สวยงามมากเลย ดูดีๆ เหมือนหน้าแมวเหมือนชื่อไหมคะ นี่สีนี้ก็มีเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อแล้วค่ะทุกคน ทริปปั่นจักรยานยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อนะคะ ดูทางปั่นจักรยานข้ามสะพานค่ะ วิวสวยๆเลย <laughs> ไปค่ะทุกคนปั่นข้ามสะพานกัน อือหือ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา สวยงามมาก ข้ามมาแล้วนะคะ ตรงกลางคือทางรถข้ามค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ สวนผักสลัดทุกคน แต่เขาเก็บเกี่ยวไปแล้ว ตอนนี้ไม่สวยแล้วนะคะ เขาตัดไปแล้ว แล้วก็ด้านบนเขานั้นก็จะเป็นไร่องุ่นนะคะ แล้วก็จะมีทางรถไฟด้วยข้างบนน่ะ รถไฟก็จะวิ่งผ่าน สวยงามมากเลยค่ะ เมื่อกี้ที่เราผ่านมาก็จะมีที่จอดรถ คนเขาก็จะมาทำปิ้งย่างกันค่ะ เพราะว่าข้างๆนั้นเป็นธารน้ำที่เราผ่านมาเมื่อกี้ตรงสะพาน ปั่นขึ้นมาได้ครึ่งทางค่ะ ทุกคนปั่นขึ้นมาได้ครึ่งทางนี้ก็เป็นมุมที่เขาเอาไว้ให้วัวดื่มน้ำนะคะ นู่นนะเส้นทางที่เราจะปั่นขึ้นไปตรงนู้นนะคะ ขึ้นไปบนเขาตรงนู้นเลย ตอนนี้ก็เลยพักเหนื่อยก่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนไร่องุ่นของคนสวิต สวยงามมากเลยค่ะมุมนี้ ไร่ใหญ่มาก ข้างล่างก็เป็นสวนผักนะคะ สวนผักสลัด ผ่านมาแล้วนะคะ จากไร่องุ่น กับฟาร์มผักสลัดนะคะ กับสวนผักสลัด ตอนนี้ก็เข้าป่าค่ะทุกคน ในป่านะคะก็มีกระท่อมน้อยด้วย มีคนมาทำปิ้งย่างด้วยค่ะทุกคน ในป่าจะมีผักป่าหรือเปล่า ที่จริงก็ต้องมีนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเจอแล้วจะพาไปชมนะคะ อ่า เล็กนิดเดียวเองค่ะทุกคน ตอนนี้ออกมาจากป่าแล้ว ตอนนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ นาข้าว ข้าวสาลีหรือข้าวโอ๊กหรือว่าข้าวบาเล่นี่แหละ อันนี้ก็ดูไม่ออกนะคะ เพราะว่าต้นเล็กมาก แล้วก็มาเจอความเป็นธรรมชาตินะคะ ที่สวยๆ ก็เอามาฝากเราไปต่อค่ะ ทุ่งราฟสวยๆจ้า กำลังออกดอกสีเหลือง สวยๆงามๆเลย เต็มเลย หอมด้วย อืม แล้วก็หญ้าฟันสิงโตค่ะ ดอกกำลังบานสวยงามเลย นี่ทุกคน ไอ้ดอกอ่อนๆตุ่มๆอย่างนี้นะ อร่อยนะเนี่ยเอาไปแกง แกงขี้เหล็ก ไม่ใช่แค่ใบนะ อร่อยเคยทำแล้ว อร่อยมาก ผ่านมาเจอน้องวัวตัวนั้นทุกคน นอนตกใจเลยเมื่อกี้ป้าตกใจ อยู่หายใจอยู่หายใจอยู่ <laughs> นี่ค่ะ ผ่านคอกวัวทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ จะดีหรือไม่ดีเนาะ ดูดิ มองเราใหญ่เลย ทุ่งนาฝั่งนี้ก็สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยแถวนี้ พอเรามายืนถ่ายวิดีโอนะทุกคนถ่ายรูปเขาก็มาใหญ่เลยอะ่ะ ดูมีลูกวัวด้วยนะคะตรงเนี้ย แต่ว่าแอบอยู่อะ กำลังจะดูดนมจากเต้านะคะ อืม ไม่เห็น โน่นฝั่งโน้นนอนอยู่สองตัว ตัวเล็กสามตัว แล้วลูกวัว น่ารักมากเลยค่ะ ออกมาโชว์แล้ว ตัวเล็กออกมาโชว์แล้ว น่ารัก <laughs> วันนี้แล้ว น่ารักมาก ตอนนี้นะคะ ดูสิเขาปลูกหญ้าไว้เพื่อปรับหน้าดินทุกคน สวยงามมากเลยอ่ะ เขียวสวยเชียว ข้างหน้าก็ทางรถไฟ เห็นดอกไม้หน้าบ้านชาวบ้านทุกคนสวยมากอดใจไม่ไหว ต้องหยุดถ่ายวิดีโอเลย สถานีรถไฟนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เมื่อกี้เราเข้าไปทานอาหารนะคะ อาหารเที่ยงนะคะที่ร้านอาหาร ตอนนี้รถไฟก็กำลังออกจากสถานีรถไฟแถวๆที่เราอยู่นะคะ นอกเมืองค่ะ เมืองนอก ที่สวิตเซอร์แลนด์นี่แหละทุกคน วันนี้เราก็มีแดดแล้ว เจอแดดแล้วเนี่ย วันนี้ เขียวสวยเลย วันนี้เจอแดดแล้ว แต่ว่าก็จะนั่งรถไฟกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าครึ่งวันแล้วค่ะ ซื้อตั๋วก่อนค่ะ ซื้อตั๋วรถไฟก่อน อยู่สถานีรถไฟค่ะ นอกเมือง ดูสะอาดสะอ้านดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูเส้นทางรถไฟเขาซะก่อน ดูฝั่งนี้ นอกเมืองแถวนี้สวยมากเลยค่ะ อ่ะ รถไฟมาแล้วจ้ะ นี่แหละขบวนที่เราจะไป เงินวิวบนรถไฟ สวยๆ บ้านนอกเมืองนอก บ้านนอกสวิตเซอร์แลนด์ แดดดีแล้วสวยเชียว ฟ้าสวยเลยนะคะ
Andelfingen.
ทางกลับบ้านจ้ะทุกคน กระเทียมป่าเต็มเลย แต่ว่ามันอยู่ใต้สะพานอะลงไปไม่ได้ แต่มันจะมีที่เก็บอยู่หรอก แต่ตรงนี้ไม่ใช่ที่เก็บ แต่เป็นที่ให้ดูเฉย ตรงนี้ก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็พอทางกลับบ้านก็ร้อนเลยได้ถอดเสื้อแจ็คเก็ตเลยนะคะ โอเคแล้วค่ะ ตอนนี้ทริปนี้ก็ จบแค่นี้ละค่ะทุกคน ขอขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel ทุกคน ข้างล่างก็มีด้วยนะนั่นน่ะ ผักเสี้ยนค่ะนั่นน่ะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย